บอกเลยค่ะ งงงวินวินค่ะ ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ป๊าด ขายาวๆป้าก็มีให้เก็บนะคะ สวยเหมือนดอกไม้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนเดินเข้าป่าตามล่าหาเห็ดดำอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าอ้นมาที่ใหม่ค่ะ แล้วก็ป้าอ้นก็มาเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะว่าโอ้โหวันนี้แบบป้าอ้นบอกเลยค่ะว่าหมานสุดยอดค่ะ นี่ค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะ แบบว่าเยอะมากค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีแต่อันน้อยๆนะคะ สุดยอดค่ะ แต่ป้าอ้นคิดว่ามันไม่น่าจะโตไปกว่านี้แล้วนะคะ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบป้าอ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะป้าอ้นจะขอเลือกดอก ใหญ่ๆก่อนนะคะ เอาหัก อันนี้ดึงง่ายค่ะ บางอันดึงยากนะคะ นี่ค่ะ ดึงต่อนะคะป้าอ้นก็ต้องระวังเดินเหยียบนะคะ นี่ตรงนี้ยาวสวยค่ะ มันเกิดข้างทางเลยนะคะ ดึงอันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ปีนี้ป้าอ้นโชคดีมากนะคะ คือเห็ดออกเยอะมากค่ะ ปีนี้ทั้งเห็ดผึ้งเลือด แล้วก็เห็ด ผึ้ง เอ่ย เห็ดดำนะคะ แต่เสียอย่างเดียวค่ะ เห็ดผึ้งอ่า เห็ดผึ้งหวานป้าอ้นไม่ค่อยได้นะคะ ปีนี้ อันนี้น่าจะดอกใหญ่สุดจากกลุ่มตรงนี้นะคะ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้าอ้นเก็บจ้า ป้าอ้นวินวินคนเดียวเนี่ย โอ้ยหอลมันได้น้องแบะแพลมันได้น้องแบะอนามุนนะ เจริญนะเป๊ก สวยงามโห โอ้ย เย่ สเตจอ อันเนี้ยสเนาะสเนะ อันสเนาะสเนะเล็กๆอ่ะมันเยอะแยะมากมายนะคะป้าอ้นไม่แน่ใจว่ามันจะจะโตกว่านี้หรือเปล่านะคะ แต่พูดถึงป้าอ้นก็ชอบรุ่นนี้นะคะรุ่นที่กำลังเก็บเนี่ยค่ะ อร่อย อันขายาวๆป้าก็มีให้เก็บนะคะ สวยเหมือนดอกไม้เลยค่ะ ใหญ่สวยค่ะ หุยขาก็ยาวด้วยจ้ะ กลุ่มตรงนี้ขายาวค่ะ แดดส่องมาสวยสวย อุ้ยเจอดอกใหญ่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะไว้หมวกหลุด เอาหมวกไปด้วย ต่ออันขายาวอีกดอกหนึ่งอืมเอาดอกนั้นมาด้วย อันนี้ดอกใหญ่ ไม่รู้ว่าเราเหยียบเองหรือว่ากวางมาเหยียบก็ <laughs> ไม่แน่ใจ ดอกใหญ่ก็ยังพอมีให้เก็บเรื่อยๆนะคะ อันนี้หมวกหัก อันนี้สวยจ้า เก็บไปเก็บมาก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ ถึงมันจะออกวินวินวินเวียนในความ เยอะของมันนะคะ ก็ ไม่เป็นไรจ้า เก็บอันใหญ่ต่อค่ะ ยังมีอีก แบกก่อน นี่จ้า อันใหญ่มันชอบหลบอะนะ เดี๋ยวยังมีอันใหญ่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอกค่ะ โอ้ย ขายาวมากอันนี้ มาค่ะ มาอยู่กับป้าอ้นจ้า ยังเหลืออยู่ตรงนี้อีก มันสวยเหมือนดอกไม้เลย เก็บไปเก็บมาก็ได้ดอกใหญ่เยอะอยู่นะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมคลิปของป้าอ้นค่ะ ถ้าชอบคลิปของป้าอ้นก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ป้าอ้นมีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ